สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพ่อเพลิน Channel วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำเคล็ดลับดีๆครับ เคล็ดลับอะไรเดี๋ยวคุณผู้ชม คอยติดตามดูนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าฝนครับ เวลาฝนตก อากาศมันก็จะชื้น ภายในรถยนต์ของเรานะครับ ก็จะมีความชื้นความเหม็น ความอับกลิ่นอับนะครับ ก็จะทำให้ ภายในรถยนต์ ของเราไม่มีกลิ่นหอม แต่วันนี้ หมดปัญหาไปนะครับ เพราะว่าพ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำ น้ำยาปรับอากาศภายในรถยนต์ แบบง่ายๆเลยนะครับ ไม่ยุ่งยากครับ ใช้ของในครัวเรือนของเรานี่แหละครับ เราไม่ต้องไปหาซื้อ เพราะว่าของในครัวเรือนก็ของเราก็ สามารถ ดัดแปลงเอามาทำเป็นน้ำหอมปรับอากาศได้นะครับ ภายในรถยนต์ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำ น้ำยาปรับอากาศภายในรถยนต์กันเลยนะครับ นี่เลยครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่พ่อเพลินจะทำน้ำยาปรับอากาศภายในรถยนต์วันนี้ครับ ขวดโค้กขวด ขวดอะไรได้ครับขวดพลาสติกเก่าๆนะครับเนี่ยครับ ก็เนี่ยครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มครับ จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับที่มีกลิ่นหอมนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถเรียกได้นะครับ แล้วก็สำลีครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับนี่นะครับคุณผู้ชมครับ เราตัดเลยครับ ตัดประมาณนี้ครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็แต่งนิดนึงครับ ให้มันตรงกัน นะครับ เสร็จแล้วครับ อีกงานหนึ่งแล้วก็นี่แหละครับ เราไม่เอาครับสติ๊กเกอร์ เราก็ตัดตรงช่วงนี้ครับ ตัดให้ได้อย่างนี้ครับ เวลาเราสวมลงนี้นะครับมันก็จะเข้าพอดีเลยครับเนี่ยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วเราก็เจาะรูครับ จะใช้ อะไรที่คมๆหรือว่าแหลมๆก็ได้นะครับเจาะครับ นี่ครับ เราเจาะรูเพื่อให้กลิ่นน้ำหอมออกมานะครับ กลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ออกตรงรู เพราะว่ามันจะได้หอมครับภายในรถยนต์ของเรา แล้วเราก็ปิดฝาครับ แล้วก็มาเจาะฝาอีกทีครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ คุณผู้ชมครับไม่ได้อย่างนี้แล้วครับ แล้วก็ใส่นะครับ ใส่สำลีเนี่ยครับ จะใช้สำลีหรือว่าทิชชู่ก็ได้นะครับ ถ้าสำลีจะก็จะได้อยู่นานนะครับ เสร็จแล้วเราก็เทเลยครับน้ำยาปรับผ้านุ่มนี่แหละครับ กลิ่นหอมมากเลยครับน้ำยาปรับผ้านุ่มครับ ก็ใช้ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ แล้วเราก็ปิดฝาเลยครับ นี่นะครับ ปิดฝาแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็แล้วเราก็นำไปวางเลยครับ นำไปวางภายในรถยนต์ของเรากันเลยนะครับ อือหือ วางตรงนี้ได้ไหมครับคุณผู้ชมครับ ไม่ได้ครับ วางตรงนี้ดีกว่าครับ เอานี่แหละครับ ข้างๆคนขับนี่แหละครับ นี่นะครับวางไว้ตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับเป็นวิธีง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชมก็ทำได้นะครับสูตรนี้ครับ เคล็ดลับดีๆเลยนะครับ กลิ่นหอมเขาก็จะออกมาจากทางรูนี่นะครับรอบๆนี้นะครับ แล้วก็ภายในรถยนต์ของเรานี่ครับก็จะไม่มีกลิ่นฉุนไม่มีกลิ่นอับอีกต่อไปนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม หวังว่าคงมีประโยชน์เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผม เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเคล็ดลับดีๆ การทำน้ำยาปรับอากาศภายในรถยนต์ของพ่อเพลินวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม พ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ